นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่นีสาวสองที่โกค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พี่นีกะมาได้นำเสนอการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของหลานสาวค่ะ เพิ่นกำลังเปิด กำลังทำพิธีเนาะค่ะเนาะ ในการบวงสรวงเรือที่เพิ่นเอามาจากหนองคายค่ะ มีพี่เขยเอามาให้ค่ะ มาจากหนองคายแล้วก็เพิ่นกำลังบวงสรวง เพิ่นกำลังเปิดปฐมฤกษ์เนาะค่ะเนาะ ในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่เปิด ขายดีมากค่ะ ขายหมดก่อนเที่ยงเลย แล้วตอนเย็นเขาก็จะทำการเปิดอีกรอบสองในมื้อนี้ค่ะ ตอนเย็นๆ ค่ะ ตอนเย็นๆ สวยมาก แล้วพี่นีก็จะไปด้วยวันนี้ตอนเย็นๆ วันนี้พี่นีไปช่วยหลานตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่ายโมงครึ่ง เพราะว่ากับข้าวหมดก่อนเที่ยง พวกเทศบาลเพิ่นมากินเนาะค่ะเนาะ มีแต่เจ้าแต่นายมากินค่ะ มื้อนี้ขายดับขายดี ของหวานก็หมด ก๋วยเตี๋ยวเรือก็หมด อะไรอะไรก็หมด หมดอีหลี พี่นีก็เอาข้าวไปฝากไว้นำหลานเนาะ แล้วการ
จ้า เป็นการเปิดปฐมฤกษ์นะคะเนาะ ในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เหลือถ้วยสุดท้าย พี่นีก็กินถ้วยละ 20 บาทค่ะ อิ่มบ่รอ เพราะว่าพี่นีก็กินอาหารเสริมไปแล้วค่ะ ค่ะ นี้กำลังเอาเจ้าแม่นางกวัก พระแม่นางกวักเอาไปไว้หน้าร้าน แล้วก็ถวายน้ำ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ คือร้านก๋วยเตี๋ยวของหลานเนาะ อันที่ห้อยอยู่นั่นคือเป็นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือในสวนเด้อจ้า นั่นพี่นีเป็นผู้เย็บเองค่ะ ที่นี่นั่นล่ะ พี่นีเย็บเนาะ เย็บซอยหลานค่ะ จ้า ถ้าเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นพี่นีก็สิได้ถ่ายทอดสดในการขายตอนเย็นๆ แล้วก็มีไฟสวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ ตอนเย็นๆ พี่นีก็สิไปเที่ยวงานมะม่วงแฟร์ก่อน ค่อยจะแวะมาขายก๋วยเตี๋ยวช่วยหลานสาวอีกหนึ่งรอบ เป็นตอนเย็นๆ ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ สนุกดี แต่ว่ากะเมื่อยอยู่ดอกค่ะ เมื่อยกะได้เงินเนาะพี่น้องค่ะ พี่นีกะซอยหลานไปจั่งซั้นล่ะ เขาบ่มีคนซอย แล้วก็มื้ออื่นพี่นีไปอุดร แล้วก็สิให้พี่สาวไปแทน หรือสิให้น้าแดงไปแทนก็ได้ <laughs> น้องสาวหรือสิให้พี่สาวพี่นีก็บ่รู้ เพราะว่าพี่นีมื้ออื่นพี่นีต้องเข้าอุดรนะคะ
จ้า หลานสาวก็ไอเดียดีดีจ้ะ เรือก็เป็นเรือเก่าๆ แต่ว่าเพิ่นมาเอาไม้ไผ่เฮ็ดเป็นริ้วๆ ริ้วๆ เนาะค่ะเนาะ ความคิดของเด็กสมัยใหม่ ทำก๋วยเตี๋ยวออกมาอร่อยมาก แซ่บอีหลีค่ะ ลูกค้าเพิ่นว่า เพิ่นมากินเพิ่นก็ว่าแซ่บ นี่ล่ะค่ะ เรือเก่าๆ แต่ว่ามาทำเป็นสีใหม่ ก็ดูสวยนะ ดูสวยค่ะ เอฟซีจ๋า โอเคค่ะ นำเสนอให้เอฟซีเห็นเนาะ เอฟซีก็สิได้รู้ว่าพี่นีบ่ได้เว้าเล่น คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีหลีจ้ะ อยู่หน้าวัดที่อำเภอหนองวัวซอเด้อจ้ะ ที่บ้านที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ จากที่ว่าการมาก็บ่ไกลเนาะค่ะเนาะ อยู่หน้าวัดจ้า
โอเค โอ้ย ได้หม่องดีแล้วแม่เอ้ย เย็นๆ เป็นโฮม อยู่นำกัน ช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกไปให้หลายๆ เด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ มาถ่ายรูป
จ้า พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ เรือภาษาฝรั่งเศสว่า bateau จ้ะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนเด้อค่ะ เมียฝรั่ง NSP ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ